สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมีผลิตภัณฑ์อยากทดลองทำนะคะ อันนี้เป็นหมูกรอบนะคะ เป็นเนื้อจำแลงนะคะ ยี่ห้อมิดอเวต้านะคะ เราจะมาลองดูว่าเราจะทำหมูกรอบเป็นเมนูอะไรได้บ้างนะ อ่า หน้าตาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้มันละลายก่อน ตั้งใจจะเอามาทำยำสมุนไพรนะคะ ช่วงนี้เราควรกินสมุนไพรเยอะๆนะคะ เนื้อหมูกรอบละลายแล้วนะคะ เจ๊ปานจะเอาลงทอดเลย ทอดเหมือนทอดหมูกรอบปกติเลยนะคะ ให้มันกรอบทั่ว สุกทั่วเลยนะคะ เจ๊ปานว่ามันหน้าตาเหมือนหมูกรอบจริงๆมากเลยค่ะ แยกไม่ออกเลยว่าเป็นหมูที่ทำมาจากพืชแล้วก็ส่วนประกอบที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อสัตว์เลยนะคะ สุกทั่วแล้วนะคะ พักเอาไว้ก่อน ให้ดูใกล้ๆ เราจะมาเตรียมในส่วนของยำนะคะ เครื่องสมุนไพรก็จะมีกระเทียมซอย หอมแดงซอย พริกขี้หนูซอย เด็ดใบมะกรูดแบ่งครึ่งเอาก้านออก เอาแกนกลางออกนะคะ เราจะใช้ใบมะกรูดซอยแบบนี้นะคะ เพิ่มความหอม ได้เวลาปรุงรสนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป รสชาติตามชอบเลยนะคะ น้ำตาลมะพร้าว บีบมะนาว คลุกเคล้าให้ละลายเข้ากันเลยค่ะ หอมมาก ยำ น้ำยำของเราทำง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำยำลงไปในหมูนะคะ คลุกให้เข้ากันเลย สุดท้ายโรยใบมะกรูดที่เราซอยเอาไว้ เพิ่มความหอม สมุนไพรเน้นๆนะคะ จัดใส่จานเสิร์ฟความอร่อยได้เลยนะคะ หน้าตาดีมาก น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ หน้าตาหมูจำแลงของเรานะคะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อย เพื่อนๆคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ เอ่อ หมูจำแลง หมูกรอบอันนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งของคนที่อยากทานอาหารเพื่อสุขภาพ แล้วก็เป็นประเภทไม่เน้นเนื้อสัตว์นะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งใน YouTube และ Facebook ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ